เบส
หึ
ทำไมคุณครูโทรมาบอกว่าเบสไม่เข้าห้องเรียน
เข้าทุกคาบ
เข้าทุกคาบได้ยังไงก็ครูโทรมาบอกแม่เนี่ยว่าเองอะไม่เข้าเรียนคืออะไร
ก็เข้าทุกคาบ
เข้าทุกคาบได้ยังไงยอมรับมาอะไรยังไงไหนบอกแม่สิ
กูไปชื่ออะไร
เขาไม่ได้บอกแม่จำไม่ได้แม่ได้ยินแต่เขาเรียกแทนตัวเองว่าอาจารย์แม่อาจารย์แม่ ไม่ต้องมาขำไม่ใช่เรื่องตลก
อะไร
คุณครูโทรมาบอกว่าไม่เข้าเรียน
เขาบอกตอนไหน
ตอนที่เธอเอาไอ้ขยะไปขายนั่นน่ะเขาบอกว่าอุดมชัยอ่ะช่วยคุณแม่รบกวนช่วยเช็คเอ่อน้องด้วยนะคะลองคุยกับน้องดูนะว่าน้องอ่ะขาดเข้าเรียนวิชาภาษาอังกฤษอ่ะยังไงฮะ
ก็เข้านะ ก็เข้านะเข้าทุกวันเข้าทุกคาบ
อย่ามาโกหกนะเบส
อ่ะแล้วเองไม่เข้าโรงเรียนเหรอ
แต่ก็เข้าของไปทุกคาบอ่ะครูที่ไหนบอกแม่
ก็คุณครูโทรมาบอกแม่จะครูที่ไหนบอกแม่ล่ะ
แล้วเองเข้าหรือเปล่าสรุป
เข้าเข้าทุกคาบ
วันนี้เองได้ไปโรงเรียนไหม
ไป
ไปแล้วครูจะโทรมาบอกได้ยังไงเอาของไปเก็บแล้วก็ออกมาคุยเลยสรุปยังไงอย่าทำนิสัยอย่างนี้นะส่งให้ไปเรียนแต่ไม่ยอมเข้าโรงเรียนเนี่ยแล้วคุณครูโทรมานี่คืออะไร
ไม่อยู่แล้ว
เขาโทรว่าอะไร
เขาบอกว่ามันไม่เข้าเรียนวิชาภาษาอังกฤษหลายคาบแล้วครูเขาบอกเนี้ย
แค่วิชาเดียวเหรอหรืออะไรหรือมันไม่ได้เข้าโรงเรียนไม่ได้เข้าเรียนเฉยๆอ๋อไม่ได้เข้าคาบเรียนเข้าโรงเรียนแต่ไม่ได้ไปเรียนวิชาบางวิชาน่ะเหรอหรืออะไร
ไม่ได้เข้าคาบเรียน เออ ไม่รู้เขาบอกว่าไม่ได้เข้าเรียนไม่ได้เข้าเรียนก็คงสงสัยไม่ได้เข้าห้องเรียนละมั้งนิสัยไม่ดี
ไม่ได้เข้าห้องเรียนเฉยๆใช่ไหมไม่ใช่ว่าไม่ได้เข้าโรงเรียนใช่ไหม
เข้าแผนเป๊ะเลยทุกคน ตอนนี้แม่กำลังนั่งไม่รู้ว่านั่งคุยอะไรกับเบสไม่รู้ว่าดุด่าหรือว่าพูดจาแบบไหนกับเบสนะทุกคนหลังจากที่รู้ว่าเบสไม่เข้าโรงเรียนโดยฝีมือของแม่แม่คือผู้ใส่ร้ายไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูไปแอบฟังไม่ใช่ไปดูพาทุกคนไปแอบฟังว่าแม่กำลังคุยอะไรกับเบสบ้างมันด่าไหมมันดุไหมเมื่อรู้ว่าเบสอะไม่เข้าโรงเรียนไป
สรุปวันนี้เองได้เข้าโรงเรียนไหม
เข้า
ฮะ
เข้า
เข้าแล้วเองได้เข้าคาบเรียนไหม
เข้าทุกคาบ
แล้วครูโทรมาบอกได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันแต่เบสก็เข้าทุกคาบนะ
เอาความจริงมาคุยกันนะเบสป้าไม่ว่าป้าถามเฉยๆมีอะไรคุยกันดีๆคุยกันตรงๆมีปัญหาอะไรไหมในเรื่องการแบบว่าไม่เข้าห้องเรียนเพราะอะไร ไม่ชอบอะไรหรือว่าโดนอะไรบอกป้าได้นะสรุป
แต่ก็เข้าเข้าเข้าทุกคาบ
สรุปเข้าหรือไม่เข้า
เข้าเรียนทุกคาบ เข้า
งั้นครูจะโทรมาหาแม่ได้ไง
เบสก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เบสเข้าทุกคาบแน่นอนเขาก็เช็คชื่อเบสทุกคาบ
ที่ไม่เข้านี่เพราะเรียนไม่รู้เรื่องหรือว่ายังไงกันแน่
เบสเข้านะ
แต่ถ้าถ้าเองเข้าครูเขาก็ต้องบอกสิว่าเข้าอ่ะ
ก็เข้าครับเบสเขาเช็คชื่อเบสอยู่
เองมีอะไรเองบอกป้าตรงๆเบส
แต่เบสไม่ได้โกหก แต่พูดจริงเบสเข้าทุกคาบ จะให้เบสบอกอะไรอะ
เอาคุยแบบเพื่อนแบบอะไรเนี่ย มีปัญหาอะไรทำไมถึงไม่เข้า
ไม่มีจริงๆเบสไม่มีเบสเข้าทุกคาบนะเขาเช็คชื่อเบสด้วยเบสก็ยกมืออยู่
เข้าใจความหมายป้าป่ะถ้าไม่งั้นครูเขาจะโทรมาได้ยังไงเข้าใจไหม
เบสก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เบสเข้าทุกคาบจริงๆแน่ใจมาก
แน่ใจ คนน่ะใช่ป่ะ ทำทำอะไรรู้ตัวอยู่แล้วโกหกคนอื่นได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้
แต่ไม่ได้โกหกจริงๆนะ
ถ้าวันนี้เองไม่ยอมรับไม่เป็นไรถ้าวันนี้เองไม่ไม่เข้าโรงเรียนอ้าวถือว่าไม่เป็นไรเราผิดพลาดกันได้แต่วันข้างหน้าป้าขออย่างหนึ่งนะขอเองตั้งใจเรียนขอเองเข้าทุกคาบโอเคไหมครั้งนี้มันอาจจะเป็นเล็กน้อยแหละคนทุกคนเด็กทุกคนต้องเคยโดดเรียนกันอยู่แล้ว
แต่ไม่เข้านะไม่เข้าจริงๆไม่เคยโดด
เองเคยโดดไหม ยังไม่เคยเลยเหรอ
เคยจริงๆป้า
ไม่เคยเลยอ่ะ
ไม่เคยเลยจะทำไงให้ป้าเชื่อเบสเนี่ยตั้งแต่มหนึ่งถึงมสามนะเบสไม่เคยโดดเรียนเลย
เคยแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยวันเนี้ย
ไม่จริงเบสเข้าเรียนทุกคาบไม่เคยขาดเลย
เข้าเรียนไปเถอะมันเป็นผลดีต่อตัวเบสเข้าใจไหม
ก็เบสเบสเบสก็เข้า
รู้หรือเปล่า
เบสก็เข้าจริงๆแม่ใส่ร้ายเบสหรือเปล่า
ไม่จะใส่ร้ายได้ยังไงก็ครูโทรมา
แม่แม่ก็พูดได้ว่าครูโทรมาแล้วป้าเห็นครูโทรมาหาแม่หรือเปล่า
ไม่เห็นป้าเอาไปข้างนอก
ใช่แล้วแม่ก็พูดได้ว่าครูโทรมา
อะไรอะไรมันใส่ร้ายอะไรแม่
อะไร
ใส่ร้ายอะไร
แล้วมานั่งทำอะไรตรงนี้
ก็จะมานั่งดูไงว่ามันจะยอมรับไหมเลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานว่าเบสไม่ยอมรับ
ก็ไม่ใช่แล้ว
ใช่คุณครูโทรมามาใส่มาอะไรมาบอกว่าแม่ใส่ร้าย
ไหนไหนมาดูมาดูเอามาดู
คุณครูอะไร
อะไร
เอามาดู
คุณครูอาจารย์แม่โทรมา
อาจารย์แม่ชื่ออะไร
ชื่ออะไรไม่รู้แม่ไม่ได้ถาม
เอาเอา
รู้แต่ว่าเป็นอาจารย์แม่
ไม่ใช่หรอกเธอแกล้งแล้วทางทางเนี้ย
แกล้งอะไรใครจะมาแกล้งลูกตัวเองว่าไม่เข้าเรียน
เธอไม่ได้แกล้งลูกตัวเองเธอแกล้งฉันเนี่ย
แกล้งอะไรไม่ได้แกล้งใครทั้งนั้นแหละไม่เข้าเรียนยอมรับมาเลย
ว่าไม่ใช่แล้วมาเลยออกมาเลยออกมา
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรทำไมทำไมถึงไม่เชื่อฉันล่ะเธอลูกเธอเนี่ยมันขี้โกหกแล้วเนี่ยเข้าโรงเรียนก็ไม่เข้าเนี่ย
สารภาพเลย เดี๋ยวฉันเทียบดูว่าใครขี้โกหกกว่ากันนะเอา
อะไร
แต่ว่าลูกมันก็ทำไม ทุยแต่ฉันว่าฉันรู้จักลูกฉันดีเอา
อ๋อรู้จักอะไรจะรู้จักอะไรยังไงจะรู้จักแล้วเธอมานั่งเค้นมันทำไมอ่ะถ้าว่ารู้จักลูกดีอ่ะ
ก็เค้นให้มันยอมรับไง
เออเห็นไหมล่ะแสดงว่าเธอก็ไม่เชื่อใจมันเห็นไหมล่ะ
ฉันไม่ใช่ไม่เชื่อใจเราบางทีเราจะไปด่ามันอย่างเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องมานั่งคุยกับลูกไงเข้าใจไหมไม่ใช่ว่ามาถึงก็มาสักจะด่า
มัวมัวมัว ไอ้ตูดอะไรแม่ไม่ได้สักตะด่าเดี๋ยวก็ตกกะโหลกแตก
เหมือนแม่
ก็ตัวเองก็เป็นคนเคยโดนด่าตัวเองจะไปกล้ายอมรับความผิดหรือไงล่ะ
อะไรอะไรยอมรับความผิดอะไร
ถ้าเวลาคนทำความผิดนะเอา
พูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร
เอาเอาจะจริงป่ะล่ะ
แหมเพื่อนที่มาเข้าข้างกันใหญ่เลยเนาะเมื่อกี้ยังเห็นนั่งอันนี้เค้นกันอยู่เลย
ไม่ใช่ก็เธอบอกว่าฉันไอ้นี่แล้ว
ไม่ต้องพูดมากตูดเองยอมรับมาว่าเองไม่เข้าโรงเรียน
โอ้
เธอโกหก ถ้าเบสถ้าเบสมันอันนี้จริงๆนะมันจะบอกฉันตลอดบอกฉันเสมอเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่หรอก
เวลามันแอบเติมเกมแอบอะไรอะ
เฮ้ย
เอาจริงมันบอกไม่เธออันนี้เธอรู้อันนี้เธอรู้อย่าอย่าทำคุยนะไอ้แม่รู้
มัน ไม่ไม่ใช่
ใช่แม่รู้
นะ แม่รู้แต่แม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไม่เคยบอกฉันเลยว่ามันเติมเกมแล้วมันไปบอกเธอทำไม
แม่รู้หมดอะ
ก็มันถามไงว่าอันนี้เติมยังไงอันนี้เติมยังไง
เธอสอนมันลูกสอนให้ลูกเติมเกมเหรอ
เอ้า
มันไม่ได้เติมเยอะยี่สิบบาทเนี่ย
ใช่
ยี่สิบบาทก็เก็บตังค์ไว้กินข้าวเถอะ
สิบเก้าบาทเนี่ย
โอ้ยข้าวจานหนึ่งไม่ได้เลยสิบบาท
เออยังไม่ได้เลย
แม่แล้วสารแหนไปเติมเงิน
เอ้า
แหมก็ยอมอดข้าวเนาะ
ก็เอา มันไม่ถึงข้าวหนึ่งจานไง
ก็นั่นแหละก็มันก็ตัดค่าค่าข้าวหนึ่งจานไปตั้งเท่าไหร่ฮะสูงราคาจานละสี่สิบเติมอืมรวยเนาะ
โอ้เบ็ดมีเงินเบ็ดมีเงิน เบ็ดมีเงินเบ็ดมีเงิน
ดีแม่จะได้ไม่ต้องให้ทั้งนั้นอ่ะ
เอ้า
ก็นั่นแหละ
ก็เงินนะที่เบ็ดเก็บ
เวลาลูกมีอะไรลูกจะบอกฉันก่อนไงเวลาเราคุยกันแล้วก็ถับมันก็บอกตลอด
แน่แล้วไม่ยอมบอกแม่ว่าเติมเงินเกมอ่ะบอกแต่ป้ามึงนะ
บอกทำไมบอกก็โดนบ่นสิบอกทำไมบอกก็โดนบ่นสิ
ไปเลยเก็บเสื้อผ้าอยู่ด้วยกันไป
ก็อยู่เองก็อยู่บ้านหลังเดียวกันนี่ดิ เจ้าของอะ แกะดำแกะดำ
แกะดำแกะดำ
เฮ้ย โอ้โห
แล้วพูดพอกันอีก
แหม มึงนี่เนาะ เกินไปทำเป็นเข้าข้างกัน
ไม่เองฝ่ายถูกไง
ไปถูกอะไรเองอ่ะไม่เข้าโรงเรียนคุณครูโทรมา
อ้าว คุณครูอะไรคุณครูโปร่งใส
ทำไมแบบพูดเหมือนกันว่าแม่เป็นแกะดำเองอะแกะเขียว
สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรจะถามว่างั้นฮะจะแกล้งฉันแล้ว
อืม
อ่า
แกล้งให้มันแตะคอกันก็แกล้งให้ไอเบดโดนด่า
ด่าหรอก
อืม มีแต่แม่คนเดียวสังเกตา
แล้วเออ ป้าเคยด่าอีกไหม
ไม่
เธอจะคิดผิดแล้วเธอจะบอกให้ฉันด่าลูก
จะไม่ได้ให้เธอด่าลูกฉันแค่อยากจะดู
ก็เธอพูดอยู่
เออ พูด
เออก็พูดอยู่ไม่ใช่ดิ
เห็นไหมแก้ตัวไปเรื่อยอย่างนี้
เองอะไรแก้ตัวไปเรื่อยอย่าให้รู้นะว่าไม่เข้าโรงเรียนจริงๆอ่ะ
ไม่เคยค่อยเข้า
ฮะพูดอะไรอ่ะ
ไม่เคยไม่เข้ามีแต่เข้าช้า
เอออันนี้เข้าช้ายอมเอาเข้าช้าไปไหนมันก็เข้าเอง
เอ้ย แล้วทำไมต้องแล้วทำไมต้องเข้าช้า
หิวไงเขาไปซื้อของกินก่อน
เออ ถามเหตุผลก่อนดิถามก่อนดิ
มาทำอาหาร
ไม่คนเรามันต้องรู้เวลาดิว่าขึ้นเรียนเวลานี้เออก็ต้องรู้จักบริหารเวลาให้ถูกต้องที่จะได้ไม่ต้องเข้าช้า
เอาแต่ถ้าเราเราบางทีเราปวดท้องอ่ะเรารู้ว่าเราต้องไปเราอั้นไม่อยู่ทำไงเอา
ไม่แต่เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรมันบอกว่าหิวใช่ป่ะ
ก็เหมือนกันนั่นแหละคนหิวอ่ะ
อ่ะแล้ว แล้วเข้าช้า
แล้วถ้าถ้าลูกหิวตอนไปเรียนแล้วทำไงมันก็หิวมันก็ไม่มีมันก็มีกระจิกกระใจการ
อ้าวแล้วทำไม ทำไมไม่กินก่อนอ่ะ
ไม่มีสมาธิในการเรียน
เรียนไง เออ
เข้าข้างกันเกินกำลังจะบอกว่าแล้วทำไมไม่กินก่อนที่มันจะถึงเวลา
เบ็ด เบ็ดกินไก่ไม้เดียวเองไม่ถึงห้านาที
เออ
อ่ะแล้วทำไมตอนนั้นไม่กินเยอะ
ก็เธอไม่ทำกับข้าวให้ลูกกินตอนเช้าไง
ๆมันไม่เกี่ยว
ใช่ ใช่ใช่เลยใช่เลย
ก็ให้เงินไปกินโรงเรียนไปซื้อกินก็ได้
เนี่ยเธอเลี้ยงลูกด้วยเงินน่ะ
เอามันไม่ได้เรียกว่าเลี้ยงลูกด้วยเงินเว้ยเซเว่นมีข้าวม
ข้าวเซีเว่นมันอร่อยที่ไหนล่ะ
อืมทำเป็นในครูที่เวลาแม่ทำให้กินก็ไม่กินหรอกก็สรรหาก็เห็นแต่ก็วิ่งเข้าเซเว่นวิ่งเข้าแต่เซเว่น
อันนั้นซื้อขนมเหอะ
ไม่ต้องมาพูดมาก
แต่ไม่เคยซื้อข้าวเซเว่นกิน
ลูกอีเถียง
ก็เถียงได้ใครล่ะ
ฮ่าเจอแน่
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเลย
ให้แกะดำ
เองอะแหละ ไอ้ดำไอ้เขียว
อะไร
ดูที่น่ะใส่ชุดอะ ชุดก็มืดคนก็มืดมืดไปหมด
มันจะไม่มืดอย่างเดียวคือ
อะไร
คอเหรอ
ไม่ใช่ กระเด็กไทยไอ้นี่ไงถ้ามัน
อ๋อสี
สี
คอ
ส้ม
สว่างเวอร์
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
น่ารำคาญ